เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายกองเอกปราโมทธัญพืชรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานการประชุมขับเคลื่อนอุดรธานีจังหวัดคุณธรรมปีที่สามภายใต้โครงการสมัชชาคุณธรรมและแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่หนึ่งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นำโดยนายยงจิรายุทธอุปเสนผู้จัดการสำนักส่งเสริมและขับเคลื่อนเครือข่ายทางสังคมนายประมวลบุญมาหัวหน้ากลุ่มงานสมัชชาคุณธรรมและความร่วมมือนานาชาติร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีและหกภาคีเครือข่ายทางสังคมเข้าร่วม เก้าสิบสอง หน่วยงานจำนวนกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คนซึ่งการหารือในครั้งนี้เพื่อสนับสนุนกลไก หก ภาคีเครือข่ายเกิดการเยี่ยมชมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กลไกเสริมพลังรวมถึงการพัฒนาแกนนำของหน่วยงานองค์กรชุมชนต้นแบบสู่แหล่งเรียนรู้ด้านคุณธรรมนอกจากนี้ยังร่วมกันกำหนดหลักเกณฑ์กระบวนการค้นหายกย่องเชิดชูบุคคลหน่วยงานต้นแบบด้านคุณธรรมในจังหวัดอุดรธานีรวมถึงยกย่ององค์กรชุมชนต้นแบบด้านคุณธรรมที่โดดเด่นเพื่อสร้างการรับรู้และขยายผลต่อไปในอนาคต นายธีทัศน์พิมพาวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่าที่ผ่านมานั้นมีการจัดกิจกรรมในรูปแบบต่างๆ อาทิ การจัดงานสมัชชาคุณธรรมจังหวัดอุดรธานี การบูรณาการด้านวิชาการกับสถานศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี และมีการจัดอบรมหลักสูตรวิทยากรส่งเสริมคุณธรรมในระดับโค้ชทั้งนี้ผลลัพธ์ของการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรมส่งผลทำให้จังหวัดอุดรธานีได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงมหาดไทยเป็นหนึ่งในห้าจังหวัดคุณธรรมต้นแบบที่โดดเด่นจากทั่วประเทศ
การ ซี องค์กรเครือข่ายร่วมจัดตลาดนัดคุณธรรม